ภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่แคบยาว แบ่งกลางออกเป็นฝั่งตะวันตกและตะวันออกด้วยทิวเขา พร้อมกันนั้นขนาบด้วยชายฝั่งทะเลทั้งสองด้าน จึงมีฝนตกชุกเกือบตลอดทั้งปี โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำฝั่งตะวันออก ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปถึงนราธิวาส เป็นพื้นที่ลาดต่ำ มีแม่น้ำสายสั้นๆ ไหลลงสู่อ่าวไทย ในฤดูฝนเกิดอุทกภัยทั้งแบบเฉียบพลันและปัญหาน้ำท่วมขัง ในฤดูแล้ง น้ำในแม่น้ำแห้ง เกิดภาวะน้ำทะเลรุกเข้าไปทำให้เกิดปัญหาน้ำเค็ม ประกอบกับมีพื้นที่เป็นป่าพรุนับแสนไร่ ทำเกษตรกรรมไม่ได้เพราะปัญหาน้ำเปรี้ยว เป็นเวลานับสิบสิบปี ตั้งแต่พุทธศักราช 2517 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและพระสติปัญญา ช่วยควบคุมบรรเทาปัญหาน้ำที่ทรงเรียกว่า สี่น้ำสามรส คือการป้องกันและระบายน้ำท่วม จัดหาน้ำจืดไว้ใช้ในฤดูแล้ง ปรับปรุงคุณภาพน้ำเค็มและน้ำเปรี้ยว ให้ทำเกษตรกรรมได้ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในภาคใต้ ได้ปรากฏความสำฤทธิ์ผลให้เห็นแล้วมากมายในปัจจุบัน ดังตัวอย่างเช่น โครงการชลประทานหมู่โนะอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ทรงวางแนวทางด้วยการขุดคลองระบายน้ำหลัก คือคลองหมู่โนะประกอบกับการขุดลอกคลองธรรมชาติรวม 17 สาย เป็นเครือข่ายน้ำช่วยระบายปัญหาน้ำท่วมของแม่น้ำโกลก และกักเก็บน้ำไว้ดันการรุกของน้ำเค็ม และเป็นแหล่งน้ำจืดเพื่อทำเกษตรกรรมของพื้นที่นับแสนไร่ของอำเภอสุไหงโกลกและตากใบ โครงการพัฒนาลุ่มน้ำบางนาราอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทรงใช้กลไกประตูระบายน้ำตอนบนและตอนล่างของแม่น้ำบางนารา ป้องกันน้ำเค็ม แก้ปัญหาน้ำเปรี้ยวจากพรุ เพิ่มน้ำจืดและระบายน้ำท่วม เพื่อช่วยเหลือพื้นที่กว่า 300,000 ไร่ของ 4 อำเภอในจังหวัดนราธิวาส ณ ลุ่มน้ำปากพนังนี้ ด้วยพระปรีชาสามารถในการวางแผนแก้ปัญหาสามน้ำ ลดน้ำเค็ม เพิ่มน้ำจืด และระบายน้ำท่วม ด้วยประตูระบายน้ำอุทกวิพาทประสิทธิ์ และคลองระบายน้ำสาขาต่างๆ ทำให้พื้นดินกว่า 500,000 ไร่ กลับคืนมาเลี้ยงชีวิตราษฎรหลายอำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้อีกครั้ง นอกจากนั้น มีพระราชดำริให้วางกลไกขุดคลองระบายน้ำและโครงการแก้มลิงหลายพื้นที่เพื่อบรรเทาปัญหาหลักของภาคใต้ คือปัญหาอุทกภัยเช่น โครงการแก้มลิงคลองหัววังพนังตักได้ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมจังหวัดชุมพรได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีพระราชดำริให้ขุดคลองระบายน้ำ1และ3เสริมระบบระบายน้ำคลองอู่ตะเภา ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่เมื่อพุทธศักราช 2543 ซึ่งยังคงเป็นนกลไกช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่อีกหลายครั้งตราบจนปัจจุบัน ณ วันนี้ โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังคงทำหน้าที่เป็นเครือข่ายสายน้ำ หล่อเลี้ยงการทำมาหากิน และบรรเทาทุกข์ร้อนจากภัยน้ำให้ชาวใต้ตลอดไป